เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลนครแม่สอดครั้งที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ณ ห้องประชุมข้อมูลข่าวสารชั้นสี่อาคารศูนย์ส่งเสริมอาชีพชุมชนสำนักงานเทศบาลนครแม่สอดนางสาวกัญจนัทหริรักษ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมรักษาการปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเป็นประธานในการประชุมหัวหน้าส่วนราชการและผู้ที่เกี่ยวข้องเทศบาลนครแม่สอดครั้งที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายพงษ์พัฒน์พยอมยนต์หัวหน้าสำนักปลัดรักษาราชการรองปลัดเทศบาลว่าที่พันตรีดรไพฑูรย์ปริญญาธรรมกุลผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงานเทศบาลนครแม่สอดนายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนางสาครเนื่องพุกผู้อำนวยการกองคลังนายพีระวงหมอผู้อำนวยการกองการศึกษาผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดและเจ้าหน้าที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงโดยมีระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วยเรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบถึงการกำหนดวันเดินรณรงค์และการประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดและนายกเทศมนตรีนครแม่สอดโดยเริ่มเดินในวันศุกร์ที่ สิบเก้า มีนาคมนี้แบ่งเป็น สี่ เขต สี่ สายและเดินรณรงค์ในเวลาเดียวกันเรื่องรับรองรายงานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลนครแม่สอดครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันอังคารที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาเรื่องเสนอให้ที่ประชุมพิจารณาการติดตามความคืบหน้าการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีนครแม่สอดการเตรียมการรณรงค์และการประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีนครแม่สอดและเรื่องอื่นๆ